ลีกฟุตบอลที่มีมูลค่ามหาศาล มีซูเปอร์สตาร์จากทั่วทุกมุมโลก และก็ถ่ายทอดสดไปกว่า 200 ประเทศ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ มันเริ่มต้นมาจากการตัดสินใจครั้งสำคัญเพียงแค่ครั้งเดียว วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ
แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ลีกที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฟุตบอลอังกฤษกลายมาเป็นมหาอำนาจทางการตลาดแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อลีกเฉยๆนะครับ แต่มันคือการตัดสินใจที่เรียกว่าสั่นสะเทือนรากฐานของวงการฟุตบอลอังกฤษที่มีมาเป็นร้อยปีเลยก็ว่าได้ เป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องบอกว่าทั้งกล้าแล้วก็เสี่ยงมากๆครับ
ถ้าต้องจิ้มวันสักวันหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของฟุตบอลยุคใหม่ในอังกฤษเนี่ย ก็ต้องเป็นวันนี้เลยครับ 20 กุมภาพันธ์ ปี 1992 ในวันนี้เนี่ย กลุ่มสโมสรชั้นนำเขาได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน นั่นก็คือการประกาศแยกตัวออกจากโครงสร้างเดิมครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสโมสรในดิวิชั่น 1 เดิมเนี่ย เขาตัดสินใจที่จะไม่ขึ้นตรงกับฟุตบอลลีกอีกต่อไปแล้ว เพราะอะไรนะหรอครับ ก็เพราะว่าพวกเขาต้องการอำนาจในการเจรจาเรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดด้วยตัวเอง พูดง่ายๆก็คือพวกเขาเห็นโอกาสที่จะทำเงินมหาศาลจากค่าลิขสิทธิ์ทีวี และก็ไม่อยากจะแบ่งเค้กชิ้นใหญ่เนี้ยให้กับสโมสรในลีกรองๆลงไปอีกแล้วครับ พอประกาศแยกตัวแบบสะเทือนวงการไปแล้วคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วลีกใหม่ที่ว่าเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง บรรยากาศมันจะต่างจากเดิมแค่ไหน ทุกสายตาของแฟนบอลก็เลยจับจ้องไปที่การเปิดฉากฤดูกาลแรกในประวัติศาสตร์ครับ และแล้วนะครับในเดือนสิงหาคมปี 1992 ฤดูกาล 1992/93 ก็ได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ มันคือยุคใหม่จริง ๆ ครับ มีโลโก้ใหม่ มีเพลงประกอบใหม่ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความคาดหวังว่าฟุตบอลอังกฤษกำลังจะก้าวไปอีกระดับ สู่ระดับโลกครับ พอฤดูกาลเริ่มเตะกันไป การแข่งขันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะ มันมีคำถามใหญ่ ๆ แค่ข้อเดียวที่อยู่ในใจของทุกคนเลย นั่นก็คือ ทีมไหนกันนะ ที่จะได้สร้างประวัติศาสตร์ แล้วก็จารึกชื่อตัวเองในฐานะแชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีกทีมแรก ไม่ว่าตอนนั้นจะเชียร์ทีมไหนอยู่ก็ตามนะครับคำถามนี้คือสิ่งที่ทุกคนต่างก็เฝ้ารอคำตอบ สรุปแล้ว ทีมไหนกันนะ ที่จะได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์
และคำตอบที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกเอาไว้ ก็คือ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของบุรุษที่ชื่อว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นยุคทองของพวกเขาอย่างแท้จริง ทีนี้ตัวเลข 26 ที่เห็นอยู่นี่มันคืออะไร หลายคนอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ทราบ จะบอกว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้ง และสำคัญกับสโมสรนี้มาก ๆ เลยครับ
และนี่แหละครับคือความสุดยอดของเรื่องนี้ คือในขณะที่พรีเมียร์ลีกเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ แต่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเนี่ย มันคือการสิ้นสุดการรอคอยที่มันยาวนานเหลือเกิน 26 ปีเต็มๆครับ กว่าที่พวกเขาจะกลับมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้อีกครั้ง มันเหมือนเป็นการปลดล็อกพันธนาการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรเลยครับ
เอาละครับ จากการตัดสินใจแยกตัว สู่ฤดูกาลแรกที่น่าตื่นเต้น และการถือกำเนิดของแชมเปี้ยนทีมแรก เดี๋ยวเรามาลองดูไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากไทม์ไลน์นี้จะเห็นภาพชัดเลยนะครับ เริ่มจากปี 1992 ที่มีการประกาศแยกตัวเพื่อก่อตั้งลีกใหม่ ตามมาด้วยฤดูกาลแรกที่เริ่มฟาดแข้งกันในปี 1992 ถึง 1993 และก็ปิดท้ายด้วยการได้แชมเปี้ยนทีมแรกในประวัติศาสตร์ในปี 1993 ซึ่งก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ
และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ทุกครั้งที่เราเปิดทีวีดูเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ ทุกครั้งที่เราเห็นนักเตะค่าตัวมหาศาลย้ายทีม หรือทุกครั้งที่เราพูดถึงลีกที่ดีที่สุดในโลก ทั้งหมดนั้นนะครับ คือผลพวงจากการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ในวันนั้น ผมเลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าวันนั้นพวกเขาไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง โลกฟุตบอลในวันนี้หน้าตาจะเป็นอย่างไรครับ